เมื่อตระเตรียมข้าวของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ผมและก็ทีมงานก็ต้องเดินทางกันต่อแล้วครับ เราเดินทางไปเพื่อจะไปพบกับพันตำรวจตรีสันเพชร ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดไอริว แล้วก็ไปพบกับพันตำรวจตรีณัฐพลสิตานนท์นะฮะ ท่านผู้นี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจของสถานีตำรวจไอริววิลล่า แล้วก็ซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับจะพาผมและคณะเดินทางต่อไปยังตัวเมือง เป็นตัวเมืองสำคัญนะครับของจังหวัดไอริว แต่เจอกันยังไม่ทันเท่าไหร่ครับยังไม่ทันได้ทักทายกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ต้องมานั่ง ดูท่านสารวัตรสันเพชรกับสารวัตรณัฐพลเนี่ยทำงานครับ ทำงานในคดีทำร้ายร่างกายคือสาเหตุของการทำร้ายร่างกายในครั้งนี้เนี่ยนะครับเกิดจากอะไรท่านผู้ชมเชิญชมภาพกันได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ในโรงพัก ในประเทศติมอร์อันตะวันออกนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับพันตำรวจตรีณัฐพล แล้วก็พันตำรวจตรีแบบสันเพชรนะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนายตำรวจไทยประจำสหประชาชาตินะไอ้ตัวนี้เรียกว่าโรงพักอะไรนะ
โรงพักเมืองเลาลาล่าครับ
แล้วนี่วันนี้เกิดคดีความเรื่องอะไรนะ
เป็นคดีความทำร้ายร่างกายกันระหว่าง ผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงนะครับกับผู้ชายเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันหรือว่าความไม่ถูกกันระหว่างชาวบ้านนะครับการทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุทางอาญาของที่นี่ครับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจละที่ต้องมาดูเหตุตรงนี้พอมีเหตุเกิดขึ้นมาปุ๊บทางอาญาคือผู้ชายมาทำร้ายผู้หญิงครับเราก็มีหน้าที่จะต้องดำเนินการสอบสวน
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ เห็นผู้เสียหายเนี่ยมาขยุกขยิกขยุกขยิกอะไรอยู่บนหน้าผากตัวเองนะ ก็มีความเชื่อว่านะครับ ผู้เสียหายเนี่ยเสกเวทมนต์คาถาเข้าใส่ตัวเองก็จึงกระโจนผลก็ไปทำร้ายนะครับ ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับในประเทศติมอร์ตะวันออกทำให้เราเนี่ยนะครับ มีความเชื่อมั่นแน่แท้เลยว่า คนประเทศชาติบ้านเมืองนี้นะครับยังมีความเชื่อในเรื่องมดถอหมอผีแล้วก็ไอ้ความเชื่อในเรื่องมดถอหมอผีเนี่ยนะครับ ก็มาเป็นส่วนทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความขัดแย้งกัน
ถ้ากรณีมีเหตุรับแจ้งอย่างนี้ที่เป็นคดีอาญาหรือสงสัยเป็นคดีอาญา ระบบกฎหมายที่นี่เขาเป็นระบบกฎหมายแบบ ใช้กระบวนการของยุติธรรมของศาลเป็นผู้ตัดสินวินิจฉัยคดีโดยผ่านทางอัยการ ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเสนอให้อัยการเป็นคนพิจารณาถ้าอัยการเห็นว่าคดีมีน้ำหนักเพียงพอที่จะออกหมายจับหมายค้น อัยการก็จะเป็นคนนำเสนอให้กับผู้พิพากษานะครับซึ่งมีหน้าที่พิจารณาการออกหมายจับหมายค้น
ท่านผู้ชมครับ ระยะทางแค่ 45 กิโลเมตรเนี่ยนะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนะ ผมว่าเพียงแค่ หลับตาลืมตานี่ก็ถึงแล้วครับ แต่ปรากฏว่าในสภาพภูมิประเทศของทางประเทศติมอร์เลสเตเนี่ยนะเป็นภูเขาสูงชันเดียวครับ มองไปเบื้องหน้าเนี่ยเป็นเทือกเขาเหล่ากาทั้งนั้นเลยบางลูกอยู่ไกลบางลูกอยู่ไกลหลายลูกอยู่ถัดออกไปครับ แล้วทางถนนนี่ก็ลดคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาพวกนี้แหละ ทำให้การเดินทางเนี่ยเป็นการเดินทางที่ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นทั้งอันตรายครับ คือระยะทางเนี่ยแค่ 45 กิโลเมตรนะแต่เพราะว่าเป็นเส้นทางวิบากพอสมควรเนี่ยนะก็ใช้เวลานานมากกว่า 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับสวรรค์กับนรกเลยนะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวติดชายทะเลถึงแม้จะมีลมมายังไงก็ตามเนี่ยนะแต่ก็ยังร้อนอบอ้าวครับ แต่พอเราไต่เทือกเขาไปอย่างเงี้ยแค่ 45 กิโลเมตรครับ ก็ไปเจอสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะอากาศข้างบนนี้นะหนาวเย็นครับแล้วก็มีหมอกปกคลุมนะครับ และผู้คนที่นี่นะก็ใช้ชีวิตค่อนข้างจะสุขสงบเรียบง่าย ส่วนมากจะทำการเกษตรเป็นหลักครับ และพอหมดจากการทำการเกษตรในตอนเช้าแล้วตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยคนเหล่านี้นะเราแอบสังเกตดูพวกเขานี่นะครับชอบนั่งเล่นไพ่กันบางคนก็เล่นสนุกเกอร์ครับ อีกภาพหนึ่งของความประทับใจในการมาเยือนติมอร์เลสเตของผมในครั้งนี้นะ ผมก็ได้เข้ามาเห็นการปฏิบัติงานการทำงาน ของตำรวจสหประชาชาติสัญชาติไทย ซึ่งอยากจะเรียนนะครับว่า มาทำงานที่จังหวัดไอริวเนี่ยก็ทำงานกันเต็มที่แบบเต็มกำลังนะครับ แล้วก็หัวหน้าคณะของตำรวจไทย แล้วก็ตำรวจชาติอื่นนะครับ ก็คือพันตำรวจเอกสุภลักษณ์ชัยลังการ ตำแหน่งที่ถูกต้องของท่านอย่างเป็นทางการก็คือเป็นหัวหน้าตำรวจจังหวัดไอริว และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังได้พบกับพันตำรวจโทเกียรติอาจราชกิจซึ่งท่านเป็นหัวหน้างานชุมชนสัมพันธ์ จากการที่สอบถามตำรวจไทย ที่มาทำงานในกองกำลังของตำรวจสหประชาชาติ ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตเนี่ยนะครับ ทุกท่านบอกตรงกันครับว่าการทำงานที่นี่นั้นต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลาง แม้ว่าแต่ละท่านพอมาอยู่ได้พักหนึ่งเนี่ยนะจะพอพูดภาษาเตตุ้มได้บ้างนะแต่หลักสำคัญจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษกับเพื่อนร่วมงานทำนองนี้นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ต้องมีการทดสอบภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการทดสอบความสามารถด้านอื่นๆ การทดสอบก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย2 วัน ในวันแรกนั้นนะครับก็จะเป็นการสอบความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ จะต้องมีการตรวจสอบถึงทักษะการอ่านว่าอ่านเป็นไหม จะต้องมีการตรวจสอบทักษะการฟัง ว่าฟังสื่อสารรู้เรื่องไหม แล้วก็จะต้องสอบทักษะการฟังแล้วก็การเขียน แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะครับ การสอบทักษะการพูดเนี่ยส่วนมากจะทำในช่วงบ่ายที่ตอนที่สอบเข้ามานี่นะครับ พอถึงวันที่2คราวนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติแล้ว ก็ต้องมีการทดสอบการขับรถ ว่าจะไปเป็นตำรวจสหประชาชาติในประเทศติมอร์เลสเตนั้น ท่านสามารถจะช่วยตัวเองได้ไหมสามารถจะขับรถได้ไหมไม่ใช่ไปแล้วนี่นะครับเป็นภาระกับคนอื่น นอกจากนั้นเนี่ยนะก็ต้องทดสอบทักษะในการใช้อาวุธปืนนะไม่ใช่เป็นตำรวจนะแต่ยิงปืนไม่เป็นยิงปืนไม่ได้ นะฮะดังนั้นหรืออาจจะอยู่มานานจนยิงปืนแบบไม่เข้าเป้าแล้วนี่นะครับอย่างนี้ก็คงจะไปทำงานไม่ได้ แล้วผู้ใดก็ตาม ที่จะผ่านได้ไปเป็นนายตำรวจสหประชาชาติ ในประเทศติมอร์เลสเตนั้น ก็ต้องผ่านการทดสอบทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยนะได้คะแนนเกิน 60% ขึ้นไป จึงจะสามารถไปปฏิบัติหน้าที่ได้